พบกับการสีสวัสดีกันครับผมนี้เราก็จะมาสอนทำป้ายสีนะครับผม ขั้นแรกนะฮะเราต้องใช้เป็นแป้นพิมพ์ Google นะครับผม นี่ครับ กดตัวเลขแล้วก็กดอันนี้อีกทีครับผมเอาใหม่นะฮะ กดขั้นแรกกดตัวตัวที่หนึ่งเลขหนึ่งสองสามครับผม ขั้นสองนะฮะกดตัวนี้นะครับ แล้วต่อไป จึ๊กแล้วก็ กดตัวนี้ครับ กดค้างไว้นะฮะ แล้วก็ปล่อยครับผม กดหมายเลขครับ อย่างเช่นหนึ่งนะผมหนึ่งก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ สองก็เป็นสีเขียวครับ สามก็สีฟ้าครับ สี่สีแดงครับห้าสีม่วงครับ หกสีเหลือง เจ็ดสีเทา แปดสีออกเทาสีดำเทาดำหน่อย เก้าก็สีออกฟ้าม่วงๆนะครับผมศูนย์ไม่มีนะฮะ ซึ่งสมมุติเราจะเขียน LoMa นะผม ก็ได้ครับ แล้วถ้าเกิดมาบรรทัดต่อไปเนี่ย มันจะไม่เป็นสีตามนะผม ก็เปลี่ยนนะผมเป็นเอออย่างเป็นสีแดง สีแดงนะครับผม เขียนภาษาไทยได้นะฮะ สีหราช นะผม นี่ครับ แต่ได้เฉพาะคนที่มี โอ พี นะผม ก็ ขอจบก่อนนะฮะ โอเค โอเคครับ ก็แป๊บนะ สามารถใช้สัญลักษณ์ได้นะผม สามารถใช้สัญลักษณ์ได้นะ สามารถใช้สัญลักษณ์ได้ต้องสำหรับคนที่เป็นมี โอ พี นะผม โอเคครับ ขอบคุณครับ